ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมลุงอ้วนนะครับมาขายวันนี้จะมาขายเครื่องจักรนะครับลุงอ้วนขายเครื่องจักรวันนี้ผมมากับช่างบัณฑิตนะครับ
ครับผมช่างบัณฑิตครับ
ครับจะมาทำการตรวจสภาพนะฮะรีวิวตรวจสภาพเครื่องจักร ในเบื้องต้นนะครับเราตรวจความเป็นจริง นะครับตรงไหนดีก็บอกว่าดีตรงไหนเสียก็เสียพูดกันจริงๆนะครับ ไม่มีการอวยไม่มีการแกล้งกันนะครับ ตรวจกันตามความเป็นจริงเลยนะครับ วันนี้ เราผมเองเนี่ย ไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เป็นวิศวกรหรือทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยสัมผัสกับ ผู้ที่เข้ามาตรวจเครื่องจักรเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลานานพอสมควร10 กว่าปีครับนะฮะประสบการณ์ในการที่เข้ามาเจอคนที่เข้ามาตรวจสภาพเครื่องจักรนะครับ ก็พอจะทราบว่าตรงไหน ที่คนเข้ามาดูกันนะฮะตรวจสภาพดูตรงไหนบ้าง ทดสอบทดลองตรงไหนบ้างนะครับ วันนี้เป็น EP แรกนะครับที่ทำการตรวจสภาพเครื่องจักรวันนี้เราขอก็จะเริ่มต้นด้วย SK 75-8 นะครับ ตัวนี้ serial LG 01ครับขีด C 3537นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปฐมฤกษ์ที่เราจะทำการตรวจสภาพเครื่องจักรนะครับ ครับ มาดูเริ่มแรกเรามาดู เริ่มแรกเรามาดูนี่กันครับผม ครับผมเรามาดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างของคันนี้นะครับเริ่มจาก sprocket นะครับ sprocket เนี่ย ยังสภาพยังดีอยู่นะครับตัว sprocket นะครับสภาพยังดีอยู่นะฮะ ตัวนี้สภาพยังดีอยู่นะครับนะยังป้านๆอยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ยังดีอยู่นะครับส่วน carrier นะครับ นะฮะ carrier ตัวนี้ก็ยังสภาพดีอยู่นะครับยังไม่ได้สึกมากนะครับ roller นะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับจะมีบางตัวที่ นะครับน็อตยังขันไม่หมดนะฮะยังขันไม่แน่นมันคลายออกมาครับต้องไปเร่ง ขันให้นะครับส่วนใบ track นะครับใบ track ก็ จะบางไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้ใบ track 45 เซนนะครับ45 เซนนะครับใบ track ก็จะบางไปนิดนึงนะครับนอกนั้นสภาพสมบูรณ์ดีนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับนะครับไปดูช่วงล่างอีกฝั่งหนึ่ง ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สภาพของ sprocket นะครับก็ยังดีอยู่เหมือนกันเลยนะครับ สภาพ sprocket ก็ยังดีอยู่นะ โซ่ ใบ track ก็สภาพเดียวกันนะครับจะบางนิดนึงนะฮะ ส่วน carrier ก็ยังสภาพยังใช้ได้อยู่นะฮะล้อนำ ก็ยังดีอยู่นะครับ นะฮะส่วนล้อนำก็โอเคครับนะไม่มีรอยแตกไม่มีรอย นะครับยังบูทก็ยังดีอยู่นะครับ นะเดี๋ยวเรามาลองติดเครื่องนะครับ มาดู การทำงานนะครับของ รถคันนี้ดูนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากดูเอวก่อนนะครับดูเอวก่อนเลย
ครับจะติดแล้วนะครับ
ครับผม ครับคันนี้ ไฟแบตเตอรี่ดีนะครับไม่ต้อง พ่วงนะครับตรงนี้แบตเตอรี่ดีไม่ต้องพ่วงครับผม มาดูเอวกันครับมาดูเอวกันครับ นะครับดูเอว เห็นไหมฮะ สภาพเอวนะครับก็มีขยับบ้างนิดหน่อยนะครับหลวมนิดหน่อย นิดหน่อยเองนะครับไม่เยอะนะครับ อย่างนี้ถือว่านิดหน่อยนะครับมันมีขยับบ้างนิดหน่อยกิ๊กกักกิ๊กกักนิดหน่อย นะครับ ลองปั๊มนะฮะมีแรงไหมครับปั๊ม นะครับเครื่องเดินธรรมดานะครับเดินเบานะครับ สามารถยกตัวเองได้นะครับแสดงว่าตัวนี้ปั๊มยัง อยู่ในสภาพที่ดีนะครับมีแรงนะครับปั๊มดีนะฮะ ตัวนี้ปั๊มดีนะครับ เรามาดู ระบบการตักของมันการทำงานการตักของมันนะครับเดี๋ยวผมจะดูบูมนิดนึงเป็นยังไงสลักหลวมไหม บุ้งกีเป็นยังไงนะครับ เข้ามาดูนะครับ นะครับสังเกตนะครับ ตัวนี้นะฮะ สลักคอบูมนะครับ จะมีหลวมนิดหน่อยจะมีหลวมนะฮะจะมีขยับกึกกักกึกกักนะครับ จะมีขยับนะฮะขยับกึกกักกึกกัก นะฮะ ตัวนี้มีขยับต้อง เปลี่ยนใหม่นะฮะรวมถึง กระบอก สลัก กระบอกไฮดรอลิกนะครับตัวยกบูมนะครับก็จะมีหลวมนะฮะจะมีหลวมนะครับอันนี้ต้อง เปลี่ยนสลักใหม่นะครับ ตรงนั้นก็จะโอเคจะมีซึมนะครับ ตัว สายไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวกระบอก ไฮดรอลิก ยกบูมนะครับจะมีซึมออกมานิดหน่อยนะครับ ดูสภาพของบูมโดยทั่วไปสมบูรณ์ดีบูม arm นะครับ arm สมบูรณ์ดีนะครับ จะมี ตรงนี้นะครับ จะมีรอยซึมน้ำมันนะครับเนื่องจากซีล กระบอก บุ้งกีนะครับมีซึมออกมานะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนซีลนิดนึงนะฮะ ต้องเปลี่ยนซีลนิดนึงนะครับ รวมถึงสลักของ บุ้งกีนะครับมีหลวมมีกึกกักกึกกักหลวมๆบ้างนะครับกึกกักหลวมๆบ้างงั้นเรามาดูการทำงานนะครับ เรามาดูการทำงานของ รถดูนะครับลอง สวิงครับลองสวิงแล้วก็ลองตักดูครับเป็นยังไง นะครับการทำงานปกติไหม นะครับ เบรกเอลสวิงก็ยังดีอยู่นะครับนะฮะ ทำงานได้ตามปกตินะครับ นะ แคเรียก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ แคเรียทำงานตามปกตินะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ทำงานได้ตามปกติ นะฮะ ขออีกด้านหนึ่งครับขออีกด้านหนึ่งครับ ขอด้านขวาของคนขับนะครับลองดูอีกด้านหนึ่งครับผม ว่าเป็นยังไง ครับมาดูแคเรียนะครับทำงานปกติไหมบูทแตกไหมนะครับ ครับ แคเรียก็ยังทำงานตามปกตินะครับตอนนี้นะฮะ ยังหมุนนะครับ หลัก หมุนไม่ได้แตกนะครับทำงานได้ตามปกติครับผม นะฮะเอ๊ะเรามาดูภายในนะครับไปดูภายในของ รถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูภายในรถคันนี้บ้างเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเกนะครับ ตัวนี้เกนะครับอยู่ที่ 14,350 เท่าไหร่ครับ 14,351 นะครับ
ครับผม
ชั่วโมงนะครับ 14,451 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวลองดูจอนะครับสภาพจอใช้งานได้ไหมครับ
ครับใช้ได้ครับผม กดได้ครับผมนะครับ ครับผม หน้าจอใช้ได้ครับผมอันนี้ล็อกเครื่องครับผม ขึ้นครับผมล็อกเครื่องขึ้นนะครับ กระต่ายเต่าใช้ได้ครับผม ล็อกเครื่องขึ้นครับกระต่ายเต่าใช้ได้ครับ แอร์ก็ดูแอร์ก็มีแต่ลมครับผมออกอยู่แต่มีลมอย่างเดียวครับผม อย่างอื่นไฟออกหรือเปล่าครับไฟว่าไม่ลองดูนะลองดูไฟออกไหมครับ แอร์มีแต่ลมครับ
ระบบไฟอาจจะต้อง
ต้องลอง
เปลี่ยนหน่อยนะครับ
ต้องเช็คหน่อยครับผม
เช็คระบบไฟนิดนึงนะครับ
ครับผมไฟแสงสว่างครับ แต่หน้าจอใช้ได้ครับผม ขึ้นครับผม แอร์ก็มีแต่ลมครับผมออกอยู่แต่มีแต่ลมครับผม
แล้วงั้นเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูเครื่องกันนะครับ เรามาดูเครื่องกันครับผมนะฮะ
ครับผมไม่มีไอครับผม
ไม่มีไอนะครับไม่มีกระเด็นของน้ำมันขึ้นมานะครับเครื่องยังดีอยู่นะครับไม่หลวมนะครับไม่หลวมนะสภาพเครื่องก็แห้งนะครับนะไม่มีเยิ้มไม่มีนะครับ
ครับ
ไม่มีเยิ้มนะ สภาพเครื่องก็ยังดีอยู่นะยังดีอยู่ นะครับตัวนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะดูในภายนอกนะครับ สีก็มีการทำ modify มาแล้วทำมาแล้วนะครับสภาพดูใช้ได้ดีเลยครับนะฮะ นะครับ วันนี้ถ้าใคร ถ้า ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาสามารถติดต่อได้นะครับตามหมายเลขที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวตัวเลขจะขึ้น หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมานะครับสามารถติดต่อได้นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำจะติชมอย่างไรก็ยินดีนะครับ สามารถติชมเข้ามาได้นะครับ ไงวันนี้ EP นี้ EP แรกเนี่ยยังไงผมแล้วก็ช่างบัณฑิตขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ